กัมพูชาเผชิญวิกฤตแบงก์ธนาคารกลางลุกลามปกป้องเงินฝากลูกค้า หลังจากสหรัฐและอังกฤษคว่ำบาตรธนาคาร Prince Bank ประชาชนกัมพูชาเริ่มตื่นตระหนก ข่าวลือกระจายว่าลูกค้าถอนเงินออกจากธนาคารไม่ได้ ความกังวลเกิดขึ้นว่าระบบการเงินของประเทศอาจถูกส่งผลกระทบอย่างรุนแรงแต่ ธนาคารแห่งชาติกัมพูชา National Bank of Cambodia หรือธนาคารกลางไม่นิ่งนอน พวกเขาออกมาตรการสกัดสถานการณ์รับรองความปลอดภัยของเงินฝากลูกค้า และยืนยันว่าธนาคารต่างๆมีเงินสดเพียงพอตอบสนองความต้องการของลูกค้า แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมธนาคารปริ้นถึงถูกคว่ำบาตร ธนาคารกลางกล่าวว่ากำลังตรวจสอบว่าธนาคารปริ้นปฏิบัติตามกฎหมายกัมพูชาหรือไม่แต่ข้อมูลเหล่านี้ยังไม่ชัดเจน ทำให้ผู้คนหลายคนกังวลว่ามีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจคือธนาคารกลางไม่เพียงแค่รับรองความปลอดภัยของเงินฝากแต่ยังระบุว่ากำลังดำเนินมาตรการเพื่อให้บัญชีลูกค้าสามารถใช้งานได้ตามปกตินี่เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับผู้คนที่กังวลแต่คำถามที่เหลืออยู่คือมาตรการเหล่านี้จะเพียงพอหรือไม่และวิกฤตแบงก์รันจริงๆจะเกิดขึ้นหรือไม่ สำหรับผู้ที่ติดตามเรื่องราวนี้อย่างใกล้ชิดคุณคิดว่าธนาคารกลางกัมพูชาจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่คุณมีความกังวลเกี่ยวกับระบบการเงินของกัมพูชาหรือไม่มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ